สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนใช้งานโปรแกรม REM ค่ะสำหรับโปรแกรม REM นะคะ ใช้ในการหาค่าความสูงค่ะสำหรับกล้องที่ใช้ในโปรแกรม REM ในคลิปนี้นะคะ ก็คือ Total Station SOKKIA I M ห้าสิบสอง ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนการเข้าใช้งานนะคะ โปรแกรม REM นะคะ กดไปที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ เมนูค่ะ เลือกไปที่โปรแกรม REM นะคะ Enter ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปตั้งค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ กดไปที่ เอฟ สอง ค่ะ เอช ที ค่ะ เอช ไอ นะคะ คือค่าความสูงของตัวกล้องค่ะ ตรงนี้เราจะตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะคะ เอช อาร์ ค่ะ ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ ตรงนี้เราตั้งค่าเป็น non prism นะคะ เราจะใส่ค่าความสูงเป็นศูนย์ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าความสูงของตัวกล้องและตัวเป้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการกระดกลำกล้องไปยังจุดที่หนึ่งค่ะ แล้วทำการกด เอ็ม อี เอ เอส นะคะ ยิงค่ะ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการกด REM ค่ะ เอฟ สาม ค่ะ และกระดกลำกล้องขึ้นไปยังจุดที่เราต้องการทราบค่าความสูงนะคะ กด stop ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ค่าความสูงที่เราต้องการนะคะ ก็คือ เอช ที นะคะ สองเมตรจุดแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยาก test ตัวกล้องนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ในแม็กแวลูคลองสองค่ะ หรือสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ไลน์ at เอส ไอ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ